ทำไมนะ จึงเรียกพระว่าแครอท มีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาตมาได้รับนิมนต์ให้ไปบรรยายที่บริษัทแห่งหนึ่ง ในระหว่างการเดินทางก็ได้มีนักเรียนหญิงคนหนึ่ง มาชนกับอาตมา แล้วเธอก็หันกลับมาและอุทานว่า อุ๊ย แครอท อาตมาก็เกิดความสงสัยครับ แล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่า ทำไมนะ จึงเรียกพระว่าแครอท แล้วก็เก็บความสงสัยนี้ กลับไปถามนักเรียนในห้องเรียนอาตมา คำตอบที่ได้ก็คือ สีของจีวรกับ เจ้าแครอทเนี่ยมันเหมือนกัน จึงเรียกพระว่าแครอท จากคำตอบที่ได้ทำให้อาตมาสงสัยขึ้นไปอีกว่า แล้วมันยังมีอะไรอีกไหม ระหว่างแครอทกับพระที่มันคล้ายกัน อาตมาก็ได้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด แล้วสรุปเป็นประเด็นได้3ประเด็นที่สำคัญ เพื่อที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ 1. ติดดิน เจ้าแครอทเป็นพืชที่ เติบโตมาจากใต้ดินครับ เป็นหัว ถ้าเปรียบก็เปรียบเหมือนกับพระครับที่ท่าน ใช้ชีวิตอย่างติดดินเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อ ถือสันโดษพึงพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วข้อต่อมาก็คือ มากมายด้วยประโยชน์ครับ เจ้าแครอทเนี่ย มี คุณค่าทางโภชนาการเนี่ย มากมายหลากหลายมาก แล้วก็มีสรรพคุณที่ช่วยบำรุงรักษาร่างกายเนี่ยเยอะแยะไปหมด เมื่อมาเปรียบเทียบกับพระแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าพระแต่ละรูปในปัจจุบันท่านก็เป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถ แล้วท่านก็ใช้ความรู้ความสามารถนั้น ทำประโยชน์ให้กับผู้คนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้สติให้ความคิด เรื่องการศึกษา หรือด้าน สาธารณสงเคราะห์ต่างๆ ยิ่งในวิกฤตการณ์โควิดแล้วเนี่ย พระก็มีบทบาทอย่างมากในการที่ช่วยเหลือสังคม ในช่วงนี้ ประการที่3ก็คือ รสชาติอร่อยครับ เพราะเจ้าแครอทเนี่ยสามารถที่จะรับประทานแบบ ดิบๆหรือปรุงสุกก็ได้ เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับการที่เราได้ไปมีปฏิสัมพันธ์ได้พูดจาสนทนากับพระ เมื่อเราได้พูดคุยแล้วท่านก็จะมีรสแห่งธรรม ที่ทำให้เราได้สัมผัส ทำให้เรารู้สึกสุขกายสบายใจผ่อนคลายจากความเครียดต่างๆนานาได้ ก็ขอสรุปง่ายๆนะครับว่า ไม่ว่าจะพระ หรือใครก็ตามเนี่ยสามารถที่จะเป็นแครอทด้วยกันทั้งนั้น ด้วยการ ทำตัวให้ติดดินใช้ชีวิตเรียบง่าย แล้วก็ทำตัวให้มากมายด้วยประโยชน์ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อเราอยู่ใกล้ใครเนี่ย ก็ต้องทำให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขที่อยู่ใกล้ๆเรา